สวัสดีครับ นี่เป็นการแข่งขัน ซีคอนสแควร์เชียร์ลีดเดอร์ครั้งที่หกรอบชิงชนะเลิศนะครับวันนี้คุณอนุสรณ์พาณิชย์และกระผมวิทยาศักดิ์เป็นจัดเป็นผู้บรรยายครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะในวันนี้เนี่ยนะคะเราดูรอบแรกนะคะสำหรับสามทีมแรกที่เป็นจากมหาวิทยาลัยกันก่อนเชิญชมได้เลยค่ะ
ทีมแรกนะครับซีบ้าซีเนียร์จากโรงเรียนพาณิชยการสันติราษฎร์นะครับนี่เป็นประเภท อุดมศึกษานะครับมีเวลาสี่นาทีนะครับในการแสดงบวกลบไม่เกินสิบนาที
ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะทางทีมจะต้องให้มาก่อนนะคะว่าจะใช้อะไรในอุปกรณ์ในการแสดงบ้าง ฝีไม้ลายมือไม่เลวทีเดียวค่ะ ในการแข่งขันนะคะท่านผู้ชมจะต้องประกอบไปด้วยท่าบังคับนะคะซึ่งจะมีทั้ง cheerleading แล้วก็ dancing cheerleading ที่พูดถึงนี้ก็คือท่ายิมนาสติกนะคะ ซึ่งอีกสักครู่นะคะมีเวลาที่จะเอ่อเรียนให้ท่านผู้ชมทราบนะคะว่ากฎกติกาการแข่งขันที่ใช้ในการ ตัดสินคราวนี้เนี่ยนะคะมีอะไรบ้าง
ต้องผสมผสานกันระหว่างความแข็งแรงความสวยงามแล้วก็พร้อมเพรียงกันนะครับ จากทั้งสิ้นแปดสิบเก้าโรงเรียนแปดสิบเก้าสถาบันจากทั่วประเทศวันนี้เหลือเพียงสิบห้าสถาบันเท่านั้นนะครับ เพื่อชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
แล้วช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เชียร์นะคะซึ่งเป็นช่วงบังคับเหมือนกันว่าจะต้องมีการเชียร์ด้วย
มีโอกาสแค่ครั้งเดียวนะครับแต่ละสถาบันแต่ละทีม
แล้วคุณวิศักดิ์คะในครั้งนี้เนี่ยนะคะนักกีฬากว่าจะเข้ามาถึงรอบนี้ได้เนี่ยนะคะก็เรียกว่าต้องฝ่าฟันกันมาแล้วทีมที่เด็ดๆเหล่านี้เนี่ยนะคะที่เขาเก่งๆเนี่ยเขาจะไม่แสดงท่าทีเด่นมาก่อนในรอบแรกแล้วบังเอิญมาได้เป็นกรรมการในรอบคัดเลือกเนี่ยเขาจะไม่แสดงนะคะเขา
ครับ
ไต่ไว้ค่ะแล้วพอมารอบรองชนะเลิศก็ค่อยแสดง
ครับ ครับ สำหรับการแข่งขันเชียร์ลีดเดอร์นั้นในต่างประเทศนั้นเป็นที่นิยมแล้วก็มีการแข่งขัน โลกระดับประเทศเลยนะครับ
ค่ะสำหรับต่างประเทศเนี่ยนะคะเนื่องจากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสหรัฐอเมริกาเนื่องจากว่ามีการแข่งขันมานานแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะแยกประเภทเชียร์ลีดดิ้งไปประเภทหนึ่งนะคะแล้วก็ประเภท dance เนี่ยก็จะแยกเป็น jazz dance หรือประเภท prop คือเขาเขาแยกไปได้แล้วแต่ของเราคุณสาขาเรายังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ก็เรียกว่ามาได้ถูกทางแล้วละค่ะ จะสังเกตได้ว่าทุกๆปีที่ทีมส่งเข้ามาแข่งขันเนี่ยนะคะจะน้องๆเนี่ยจะสามารถพัฒนาตัวไปได้เร็วมาก
ครับ
ซึ่งปีนี้กรรมการเองเรายังแปลกใจเลยค่ะ
ต่างจังหวัดมากันหลายทีมหลายโรงเรียนนะครับ
ค่ะ
จากกำแพงเพชรก็มีจากเชียงใหม่ชลบุรีครับมีหมดครับ
จบได้จากการตามากเลยนะคะทีม SIBR ค่ะ คราวนี้ท่านผู้ชมคะทีม SIBR นี่เข้าทั้งประเภทอุดมศึกษาแล้วก็ประเภทมัธยมศึกษานะคะ
ก็ผ่านไปครับสถาบันแรกครับประเภทอุดมศึกษา SIBR ซีเนียร์ครับโรงเรียนพาณิชยการสันติราษฎร์
ค่ะในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นภาพช้าดิฉันจะขอเอ่อ อธิบายเรื่องกติกานิดนึงนะคะว่าทางคณะกรรมการให้คะแนนยังไงบ้างในการแข่งขันเนี่ยนะคะจะประกอบไปด้วยเป็นประเภทท่าเชียร์ลีดดิ้งซึ่งกำหนดไว้ทั้งหมดสี่ท่านะคะแล้วก็ท่า dancing อีกสามท่า